สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ก็มาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลาเช่นเดิมนะคะ มาพบกับดาวเด่นประจำวันค่ะ ดาวเด่นของอาจารย์แอ้นะคะ สามารถนำไปใช้ได้กับทุกรัฐตั้งแต่เช้ายันดึกนะคะ ท่านชอบแบบไหนก็จัดกันเลย สามตัว สองตัว หลายๆวันที่ผ่านมานะคะ ก็สามตัวแตกทั้งบนทั้งล่าง สามตัวแตกแล้วแตกทั้งบนทั้งล่างนะคะ สองตัวก็แตกนะคะ ก็ลองดูย้อนหลังได้เลยนะคะ และวันนี้นะคะ ดาวเด่นดวงแรกเรามาเริ่มกันที่ดาวห้าค่ะ ยังไม่ย้ายไปไหนนะคะ ดาวห้าหรือดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่เก้ามีดาวห้าหรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางค่ะดาวเด่นตัวต่อไปคือดาวเจ็ดนะคะ ดาวเจ็ดหรือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่เก้ามีดาวห้าหรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางนะคะ ดาวเด่นตัวต่อไปค่ะคือดาวสี่ ดาวสี่หรือดาวพุธอยู่ในตำแหน่งเพชฌฆาตฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่หนึ่งมีดาวสองหรือดาวจันทร์เป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางเช่นกันนะคะ ดาวเด่นตัวต่อไป ดาวศูนย์ค่ะ ดาวศูนย์หรือดาวมฤตยูอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่เจ็ดมีดาวหกหรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปนะคะคือดาวแปด ดาวแปดหรือดาวราหูอยู่ในตำแหน่งเทสาตรีแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่หนึ่งมีดาวหกหรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางนะคะ และดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้คือดาวหกค่ะ ดาวหกหรือดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งเทสาตรีแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่แปดมีดาวหนึ่งหรือดาวอาทิตย์เป็นเจ้านวางนะคะ และเป็นประจำทุกวันเลยค่ะ อาจารย์แอ้ก็จะคัดจากหกดวงเหลือสี่ดวงตามที่อาจารย์แอ้ชอบนะคะ ทุกท่านสามารถนำไปจับคู่สองคู่สามได้เลยนะคะ เจ็ดห้าค่ะ สี่นะคะ หกค่ะ เจ็ดห้าสี่หกนะคะจับคู่สองคู่สามเหมือนเดิมได้เลยและหกกับเก้าจริงๆแล้วเป็นเลขเดียวกัน บางท่าน สามารถนำไปจับหัวกลับหัวกลับหางได้เลยนะคะ บางท่านก็สามตัวแตกเลยก็มี แล้ววันนี้เด่นตัวเดียวที่อาจารย์แอ้ชอบนะคะ คือหกค่ะ ทุกอย่างใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมทุกครั้ง ท้ายคลิปอาจารย์แอ้จับคู่สองคู่สามไว้เป็นแนวทางไว้ให้นะคะ สามารถนำไว้พิจารณาเพิ่มเติมได้เลย แล้วก็ ที่สำคัญค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์แอ้แบบนี้ทุกๆวันนะคะและสามารถคอมเมนต์ใต้ YouTube ได้เลยทักทายกันได้อาจารย์แอ้ว่างจะรีบตอบทุกๆคำถามทุกๆคอมเมนต์เลยค่ะท่านใดอยากจะเข้าลิงก์ไลน์กลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแอดไลน์มาที่แอดโหราพารวยแปดแปดนะคะแล้วแจ้งทีมงานว่าขออนุญาตเข้าในกลุ่มไลน์ฮานอยพารวยนะคะก็ทักหาอาจารย์แอ้ได้เลยนะคะขอให้รับกับความเฮงความปังดาวเด่นประจำวันของอาจารย์แอ้ได้เลยค่ะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ